โห โหกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กับ Special Ride นะฮะ special ตรงไหนนะครับแหม special ตรงสีดำเนี่ยและอีกสักครู่หนึ่งจะมีอีกคันหนึ่งนะครับเพราะวันนี้เราส่งรถสองคันพร้อมกันที่จริงคันนี้ทำงานก่อนเพราะว่าเป็นโปรแกรม Alpha Graphene และเป็นสีดำด้วยเราเลยขอเวลาลูกค้าไว้เต็มที่เลยสองวันกับอีกคันหนึ่งนะฮะเป็นตัว Alpha Coat Ply สามารถเสร็จได้ในวันเดียว ข้อดีของทั้งสองคันแตกต่างกันแต่เวลานี้เป็นเวลาที่สวยที่สุดของวันนะครับคือเวลาโพเพนี่เองแดดกลางๆนะฮะลมกลางๆนะฮะกับรถทุกคันที่ออกมาสวยนี่คันนั้นออกมาแล้วเห็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมขอส่งงานคันนี้ก่อนให้ได้ดูกันพร้อมๆกันผมว่าทุกๆคันของเราเนี่ยอยากจะโชว์กันทุกๆคันนะพร้อมๆกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เรามาเปรียบเทียบกันเลยเงาเหมือนกันสวยเหมือนกันแต่ มันแตกต่างกันยังไงเราไปดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner Legender สีดำนะครับ โค้ดในโปรแกรม Alpha Graphene สิบ เอช นะครับเหมาะสำหรับสีดำโดยเฉพาะเลยนะฮะแล้วก็ผมใช้เวลานี้เป็นเวลาไลฟ์สดเพื่อให้เห็นว่าความเงาของเขาเห็นป่ะข้างหลังผมอย่างกับรถการ์ตูนน่ะเพราะความเงาของมันนะคือแบบเงาสะใจจริงๆนะถ้าโดนแดดแล้วจะยิ่งสวยมากๆเลยและอีกคันหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ในแดดเดี๋ยวคอยดูเข้าไปนะสวยงามมากขอกลับกล้องไปอยู่ด้านหลังนะจะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับนี่ครับทั้งสองคันอยู่กับเราแล้วคันหนึ่งกำลังจะส่งลูกค้ามารอแล้วนะครับแต่ลูกค้าก็ ให้ความ กรุณานะครับมาโชว์ด้วยกันพร้อมๆกันเลยสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Fortuner Legender สีดำเคลือบแก้วด้วยตัว Alpha Graphene สวยงามมากๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมส่งนะพาไปดูกันใกล้ๆนะครับว่าสวยงามขนาดไหนถ้าท่านเจ้าของได้ดูอยู่จะบอกว่ารับรองว่าไม่กล้าขี่รถอย่างกระจกเลยนะครับสีดำอย่างกระจกเลยนี่คือข้อดีของสีดำนะครับคือเวลาเขาเงาเขาเงาจัดแต่เวลาเป็นรอยก็เป็นรอยง่ายกว่าสีอื่นเพราะฉะนั้นนะครับโปรแกรมที่เขาเลือกเนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างมีความแข็งกราฟีนเป็นวัสดุที่มีความแข็งนะครับล่าสุดเลยของนวัตกรรมบนโลกนี้แล้วกันถ้าลองจากเพชรมาเนี่ยซึ่งไม่สามารถเอาเพชรมาครอบบนรถได้แต่ความแข็งของเขาในตอนนี้มันอยู่ที่ สิบ เอช แล้วนะแล้วดูมาดูมาดูในส่วนที่เป็นสีดำที่โดนแดดเงางามขนาดนี้นะฮะความแตกต่างระหว่างที่เราสามารถแยกออกจากตาได้คือตรงนี้นะครับสติกเกอร์ถ้าเป็นกราฟีนหรือ Super Coat จะเป็นสีทองถ้าเป็นตัวอ่า Alpha Coat Ply กับ Mega Ceramic Pro จะเป็นสีปกตินะครับอ่าตอนนี้ก็ขอส่งงานนะครับความสวยงามนะครับไป พร้อมๆกันเลยนะฮะและอีกสักครู่หนึ่งผมก็จะไปส่งกันในที่ร่มด้วยคันนี้จะบอกว่าสวยงามจริงๆจังๆมากๆกับคันนี้นะแล้วก็อีกคันหนึ่งพามาดูนะมีโอกาสได้ดูกันกลางแดดตอนบ่ายไปแล้วเราขอมาดู ตอนโพเพบ้างนะครับตอนนี้พร้อมส่งแล้วพามาดูอย่างที่ผมบอกนะนี่มันจะมีผลึกเมทัลลิกสีม่วงๆชมพูชมพูนะเวลาโดนแดดเนี่ยสวยงามจริงๆนะจะบอกว่า สวยจัดจริงสำหรับคันนี้เห็นไหมฮะสีที่อ่อนลงมาก็มีความใสเหมือนกัน ซึ่งลูกตาเราอ่ะอาจจะแยกไม่ออกนะครับเพราะว่าความเงาในระดับเนี้ยมันเกิดจากการเตรียมผิวแล้วก็การตึงผิวของน้ำยามันก็เลยดูเงาไปหมดนะครับแต่สังเกตนะสำหรับสีของรุ่นนี้เห็นไหมมันจะออกเป็นชมพูชมพูหน่อยไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าลูกตาผมเห็นชัดเจนนะครับสวยจริงๆสวยจริงๆนะ โอ้โหดูบริเวณนี้นะครับผิวเป็นส้มหายไปพระอาทิตย์สวยงามมากๆครับ ใหม่จริงๆคันนี้ โอ้โหนะครับ ก็ ตอนนี้อยู่หน้าร้านเราทั้งคู่เลยนะครับก็ขออนุญาตส่งงานไปพร้อมๆกันเลยนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของ รถมากๆนะครับ ก็มารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับวันนี้นะฮะมิกกี้เสียงรถสวยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งสองคันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ ด้วยไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner ด้วยนะครับเอคันนี้ก็มารับแล้วนะฮะถ้าลูกค้าสะดวกมารับก็มารับได้เลยนะครับอันนี้เป็นไลฟ์สดส่งงานพร้อมๆกันเป็น special ride มีความภูมิใจมากเลยนะครับส่งงานพร้อมกันอย่างนี้ ลูกค้ารักตายเลยนะครับวันนี้มิกกี้เสียงรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับเดี๋ยว มีอัปเดตอะไรเรามาดูกันหน่อยวันนี้สวัสดี